You make the
เอาละครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยละกันนะครับวันนี้เนี่ยก็มาอยู่ในร้าน UmaruBux Shop เองนะครับผมบอกเลยว่า rate 7นะจ๊ะโอ้โหช่วงนี้แบบ rate 7มาเยอะแยะมากมายไก่กองมากๆเลยก็ว่าได้ Robux ตอนนี้ก็มีอยู่ก็รวมๆก็เกือบแสน Robux เลยนะครับโอเคร้านนี้บอกเลยเต็มอิ่มนะครับโอเคแบบกลุ่มก็ rate 5นะครับ ก็วันนี้เนี่ยก็อยู่ผม KINGNONKD วันนี้เราจะมาโปรโมทนะครับผมเว็บนี้เลยนะครับเป็นเว็บที่ค่อนข้างจะดีเหมือนกันนะมาเดี๋ยวเราทำการมาสมัครสมาชิกก่อนเลยละกันนะครับเรียบร้อยนะเขามี ID ผมเรียบร้อยหมดละโอเคเดี๋ยวผมก็ใส่ ID ผมไปเลยอันนี้ก็เป็นอีเมลติดต่องานนะใครจะทำการติดต่องานก็ติดต่อมาได้เลยนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเราทำการนี่คืออะไรอันนี้คือแบบว่าการที่แบบเขาเหมือนกับ การบอทกันอะไรประมาณนี้นะครับโอเคเอาชิบหายแล้วเฮ้ยเดี๋ยวสมัครไปแล้วนะครับโอเค รู้สึกว่าผมสมัครไปแล้วก็น่าจะเรียบร้อยนะครับ easy เข้าไปได้เลยนะครับโอ้โหเป็นไงร้านเขาดีจริงนะเก็บข้อมูลได้ดีมากมาคนดูเดี๋ยวเรามาดูด้านของการเติม Robux ก่อนเลยกันนะครับผม ตามเติม Robux อะแบบกลุ่มนะครับผมก็มีทั้งหมดเนี่ย 60,000 กว่า Robux ก็ง่ายๆครับแค่เข้ากลุ่มแล้วก็นั่นเนาะเดี๋ยวค่อยมาสอนเติมแล้วกันแต่เรามาเติมเงินก่อนเนาะโอเค การเติมเงินเนี่ยจะมี2ระบบนี่นะครับบัตร TrueMoney แล้วก็ Wallet ผมแนะนำเป็น Wallet นะจะดีมากๆเลยนะครับโคตรง่ายครับคนดูเว็บเขาเนี่ยดูดิหน้าตาแบบ easy มากแบบง่ายแบบชิลๆสบายๆสำหรับเด็กๆเลยนะครับกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยแค่นี้เองนะครับแล้วก็ทำการโอนตังไปเลยผมตามที่เขา เขียนเนาะ ก็คือเข้า Wallet เราไปนะครับหลังจากนั้นก็ทำการใส่เลขไปเลยครับผมเนี่ยเบอร์โทรศัพท์เนี่ยนะครับ โอเคนะครับผมก็ตอนนี้ผมก็โอนไปประมาณ300 บาทนะคนดู เติมไปเลย300 บาทแบบชิวๆนะครับผม แบบชิวๆไปเลย300 บาทครับพอดีพี่รวยน้องนะครับผมโอเคหลังจากนั้นก็ทำการใส่เลขอ้างอิงไปเลยนะครับผมตามผมเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครใส่ได้ก็มาบอกพี่ได้น้องนะครับผมถ้าเกิดว่าใครใส่ได้นะผมก็ไม่รู้ว่าคุณดูจะใส่ได้แบบผมหรือเปล่าแต่ผมบอกเลยว่าใส่ได้ครับแป๊บหนึ่งรอก่อน ต้องใจเย็นนะต้องรอประมาณ 2-3 นาทีนะเพราะว่าระบบเขาก็จะ นะครับผมตรวจสอบอยู่นะขอรีหนึ่งที เรียบร้อยนะครับผมรอแป๊บเดียวได้แล้วนะครับมาเดี๋ยวเราก็ทำการ เติมเป็นแบบ ID Pass หรือว่าแบบกลุ่มเลยID Pass ไปเลยผมสุดอยู่แล้วนะครับผมโอเคผมจะเติมเป็น 230 เลยนะคนดูเอ้ยแป๊บหนึ่งขอใส่ ID Pass แป๊บหนึ่งนะร้อย โอเคครับผมคนดูครับ ตอนนี้ผมก็ทำการสั่งซื้อไปแล้วระบบ ID Pass นะคนดู เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าเขาจะส่งเร็วขนาดไหนนะครับ โอเคเรียบร้อยนะจ๊ะ เฮ้ยเร็วว่ะคนดู เพราะว่าผมซื้อช่วงดึกด้วยโอเคเมื่อกี้มี100กว่า Robux เพิ่มมาก็ถือว่าดีเลยนะจ๊ะ โอเคผมคนดูครับก็เดี๋ยวช่วงนี้ผมจะลงเป็นชิโนบุ ชิโนบุไรใช่ไหม นะครับผมก็ผมจะลง map นี้นะนารูโตะนะครับผมไปดูนารูโตะมาแบบบ้าคลั่งต่อไปนะครับผมก็เติมแบบกลุ่มไปเลยดีกว่านะครับเอ้าชิบหายแล้ว Robux หมดนะครับรู้สึกว่า Robux หมดนี้กลุ่มเขาน่าจะโดนอะไรสักอย่างนะคนดูนะน่าจะโดนแบนนะครับผมก็เดี๋ยวเขาน่าจะมาแก้ในตอนที่ผมลงคลิปไปแล้วแหละนะครับผมโอเคแบบกลุ่มนะครับผมก็ง่ายๆครับใส่ชื่อไปเลย KINGNONKD อะไรประมาณนี้เนาะ ใส่ KINGNONKD จำนวนเงินก็70 บาทใช่ไหมที่ผมมีนะครับ70 point อะไรประมาณนี้ ทำการกดยืนยันเข้ากลุ่มนะครับอันนี้ก็กลุ่มโดนแบนนะครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้นะครับแล้วก็ทำการกดชำระเงินนะครับแค่นี้นะครับแค่นี้ก็เติมได้นะคนดูครับเว็บ UmaruBux Shop เนี่ยนะครับผมถ้าเกิดว่าพูดชื่อเว็บผิดก็ขอโทษด้วยแล้วกันเนาะโอเค ช่องทางติดต่อนะครับผมมีเยอะมากมายด้วยนะครับ มีทั้ง Facebook Fanpage เนี่ยนะครับผมก็ทำการกดไลค์ไปแล้วนะครับฝากไปกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็อาจจะมี กิจกรรมแจก Robux ต่างๆนะครับผมในเว็บเขาด้วยหรือว่าในเพจเขาเนี่ยนะครับผมโอเค ก็อันนี้ผมคุยกับแอดมินนะ <laughs> เรียบร้อยนะครับผมก็โดนแบนนี่นะครับผม easy จริงๆเลยว่ะนะครับผมลงทุนเยอะมากแล้วก็โดนแบนเยอะมากอย่าลืมไปอุดหนุนเขาด้วยนะครับ บอกเลยว่าอย่างคุ้มนะครับผมในเว็บนี้นะครับผมคุ้มจริงๆนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนใครชอบอย่าลืมไปซื้อเขาด้วยเลยกันนะครับเว็บนี้มีสปอนเซอร์เยอะแยะมากมายแล้วก็แจก Robux ด้วยนะครับโอ้โหยอดขายนี่แบบว่า16ล้าน M อ่ะคนดูคิดดูดิของ Robux อ่ะโคตรเยอะเลยเว้ย16ล้านบาทอ่ะเหมือนกับล้านบาทคือล้าน Robux นั่นแหละนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม see you ครับผมอย่าลืมไปใช้ด้วยกันนะครับผม